มันใช่เหรอ หนุ่มพูดไม่ออก ภรรยาขอพาชู้เข้ามาอยู่ในบ้าน บอกให้มาช่วยเลี้ยงลูก เว็บไซต์ต่างประเทศได้รายงานเรื่องราวของชายรายหนึ่งไม่เปิดเผยชื่อ ซึ่งได้เขียนจดหมายปรึกษาคอลัมนิสต์ How to Do It ของเว็บไซต์ slate.com หลังจากเขาต้องเผชิญกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่อภรรยาของเขามาบอกว่าจะขอพาคนรักของเธอย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกัน เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยชายรายนี้ได้เล่านะครับว่าตลอดระยะเวลา 5 ปีที่อยู่ด้วยกันมา เขายอมให้ภรรยาใช้ชีวิตแบบสุดแซ่บให้เธอสามารถหลับนอนกับชายคนอื่นได้แบบสนุกสนุก โดยที่เขาก็จะดูอยู่ด้วย ซึ่งข้อตกลงนี้ได้ผลดีกับทั้งคู่เรื่อยมา และเขาไม่เคยคิดว่ามันจะเริ่มสั่นคลอนครอบครัว จนกระทั่งภรรยาของเขาเลิกมีเซ็กกับคนอื่นๆ และเริ่มสานสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคู่นอนเพียงคนเดียว นอกเหนือจากตัวเขา ชายคนโปรดของภรรยาคนนี้มีชื่อว่าเจ ตอนแรกทางสามีคิดว่าเธอแค่ติดใจเขา อีกไม่นานก็คงจะเบื่อ อีกทั้งเจก็แต่งงานแล้ว ทั้งคู่คงไม่คิดจะจริงจัง แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้นครับ ความสัมพันธ์ของภรรยากับชายคนนี้กลับเลยเถิดมาเนิ่นนานถึง 2 ปีทำให้ทางสามีเชื่อว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มากเกินกว่าแค่เรื่องเซ็กหยุดไม่อยู่แล้ว และมันก็เป็นจริงอย่างที่เขาคิดไว้ครับ วันหนึ่งในช่วงล็อกดาวน์โควิด -19 ภรรยาของเขามาบอกกับเขาว่า จะขอพาเจมาอยู่ในบ้านจนถึงฤดูร้อนหน้า เพราะเจสามารถ work from home ได้ เจจะมาช่วยเลี้ยงลูกที่ต้องอยู่ที่บ้าน โดยที่พวกเขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ภรรยาบอกว่าเจจะเป็นประโยชน์กับครอบครัว เจรักเด็กๆ และพวกเขาก็เชื่อใจเจ ส่วนเจก็แฮปปี้ที่มาอยู่ด้วยกัน เมื่อทางฝั่งสามีได้ยินภรรยาพูดเช่นนั้น ซึ่งเป็นคำขอที่ดูเหมือนเป็นประโยคบอกเล่านี้ เขาแทบจะไม่มีทางที่จะปฏิเสธใด ๆ ได้ เพราะภรรยาได้ไฟเขียวตกลงยินดีไปแล้ว สถานการณ์เช่นนี้ทำให้เขามืดแปดด้าน ไม่รู้ต้องทำอย่างไรต่อไป โดยเรื่องนี้ทางคอลัมนิสต์ได้แนะนำสามีไปว่า ข้อเสนอของภรรยานั้นมันคือการเอาเปรียบครอบครัว เพื่อสนองความต้องการของเธอเอง โดยการนำเรื่องการดูแลลูกมาอ้าง ซึ่งเมื่อเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกัน โอกาสที่ลูกๆจะรู้ความลับก็มีมากขึ้น และแน่นอนว่ามันจะกระทบต่อเด็ก ดังนั้นทางสามีควรจะเปิดอกพูดคุยเรื่องนี้กับภรรยาอย่างชัดเจน ก่อนที่เจจะย้ายเข้ามา และเปลี่ยนชีวิตครอบครัวอย่างที่ไม่สามารถแก้ไขได้อีกนั่นเอง ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราว ที่ภรรยาจะพาคนรักอื่น นอกจากสามีตนเองมาอยู่ในบ้านแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก .com ขอบคุณครับ